มาวันนี้จะทดสอบ ไฟ ไฟหลอดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้มันจะเป็นปลั๊กเสียบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะปลั๊กสีดำนี่นะ เสียบกับไฟบ้าน แต่เราจะเอาเจนนี่ขับออก นะ สีอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นเจนสีอะไรก็ได้ สีขาว สีขาวรุ่นนี้ก็ได้ ตัวนี้ไม่ได้ผ่าตัด ยังไม่ได้ผ่าตัด แกนมันสั้นท่านก็ไปหาซื้อต่อเอา มีขายอะไรลาซาด้า แปดมิล รูนี่แปดมิลแกนกลางนี่แปดมิล นะ หรือว่ารุ่นนี้ก็ได้เหมือนกัน เมื่อกี้ได้ส่งไปภาคใต้สุราษฎร์ธานี นะ เมื่อกี้ส่งไปตัวหนึ่ง นะ สุราษฎร์ธานีนะ เดี๋ยวเราสีดำมาเทสให้ดู สีขาวสีดำได้โวลต์เท่ากันสองตัวนี้สามตัวนี้โวลต์เท่ากันหมด นะ แล้วแต่เราจะอะไรมาขับมันชุดมัน นะ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่าออกนะ มีแผ่นปินอยู่ มันจะมีอยู่สามสี่จุดกาวนี่กาวนี่ เขียนว่า C O N นี่ คอน U V W นี่เขียนไว้นี่ เราใช้เราเอาสามเฟสมาใช้คอนเราก็ไม่เอา นะ ของยังมีอยู่นะครับ มีอยู่หลายตัวเลยตอนนี้ นะ เดี๋ยวเราจะตัวนี้ปั่นให้ท่านดู นะ สีอะไรก็ได้สีดำสีขาวสี ขับได้หมด ขับได้ทุกตัว เหมือนเดิมใช้สว่านเหมือนเดิม ไฟมันจะออกมาไฟมันจะออกมา เริ่มแต่สามโวลต์ถึง ร้อยสี่สิบโวลต์ร้อยห้าสิบโวลต์ นะ ตัวนี้มันใช้มันเริ่มแต่ร้อยโวลต์ขึ้นไป นะ ตัวนี้มันก็ไปหาซื้อได้ ยี่ห้อมันก็ อะไร ดี อี อี นี่แหละ นะ ข้างหลังมันก็จะมีนี่ Input เอ ซี เอ ซี adapter input สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์ แต่ตอนออกนี่มันไม่ได้บอกว่ากี่โวลต์นะ หลอดนี่ประมาณ สี่ น่าจะเป็นสิบสองโวลต์นี่แหละไม่แน่ใจหรอก เพราะไม่ได้วัด เพราะมันมาต้นขั้วมาอย่างนั้นนะ อ่า นับหลอดดูก็ได้ แปด สอง น่าจะเป็นสามสิบหกโวลต์หลอดมันเนี่ย รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้ไปหาดูเอง อ่ะ เดี๋ยวเราเทสให้ตัวตัวนี้ให้ดูกัน ตัวนี้มันปุ่มนี่มันเลือกไฟได้นะ เลือกให้เปิดสองดวงสามดวงเป็นไฟสี นะ เดี๋ยวเราจะเปิดหมุนให้ดูนะ แสบตาไปหมดแล้ว นะ ต่อได้เหมือนกัน ต่อเราไปไฟ ติดไว้รั้วบ้านหรือว่าตรงไหนก็ได้ ให้ไปพัดมันหมุน ไม่ขาดครับลองดูแล้ว ตัวนี้เสียบไฟบ้านได้ครับ ถอดตรงนี้มาเสียบปลั๊กไฟบ้านได้ นะ สองร้อยสี่สิบโวลต์ โอเคนะครับ เราไปหาทำดูนะครับ อันนี้ก็ส่งไปตัว ภาคใต้ นะ ส่งจริงนะครับ เหลืออีกสามสี่ตัวครับ โอเคนะครับ